ต้องเกิดต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเนี่ย ก็เพราะว่าเรายังมี กรรม มีกรรมก็เพราะเรา ยังมีกิเลสตัณหาอุปาทานที่เรามีกิเลสก็เพราะว่า เรามีอวิชชาความไม่รู้อยู่ ฉะนั้นเมื่อทำลายอวิชชาได้ก็ถึงความดับทุกข์ได้ พระองค์ได้ตรัสว่า อวิชชา ก็มีอาหาร อะไรเป็นอาหารของอวิชชา ควรตอบว่า นิวรณ์ห้าคือกามฉันทะนิวรณ์ความกำหนัดยินดีในกาม พยาปาทนิวรณ์ความพยาบาทอาฆาตอุทธัจจะกุกุจจะนิวรณ์ฟุ้งซ่านรำคาญใจ ถีนมิทธนิวรณ์ความหดหู่ท้อถอยวิจิกิจฉานิวรณ์ความสงสัย นิวรณ์เวลาเกิดขึ้นก็เป็นอาหารป้อนให้ความหลง ต่อไป นิวรณ์ห้าเราก็กล่าวว่ามีอาหารไม่ได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร อะไรเป็นอาหารของนิวรณ์ห้า ควรตอบว่า ทุจริตสาม นะ กายทุจริตฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามวาจาทุจริตวจีทุจริตพูดเท็จส่อเสียดหยาบคายเพ้อเจ้อมโนทุจริตเพ่งเล็งจะเอาของเขามาเป็นของตนพยาบาทอาฆาตเห็นผิดจากทำนองของธรรมนี่เป็นอาหารของนิวรณ์ ทุจริตสามเราก็กล่าวว่ามีอาหารอะไรเป็นอาหารของทุจริตสามควรตอบว่าการไม่สำรวมอินทรีย์แม้การไม่สำรวมอินทรีย์เราก็กล่าวว่ามีอาหารอะไรเป็นอาหารของการไม่สำรวมอินทรีย์ควรตอบว่าการไม่มีสติสัมปชัญญะขาดการระลึกการรู้ตัว แม้การขาดสติสัมปชัญญะเราก็กล่าวว่ามีอาหารไม่ได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร อะไรเป็นอาหารของการขาดสติสัมปชัญญะ ควรตอบว่าการมนสิการโดยไม่แยบคาย แม้มนสิการโดยไม่แยบคายเราก็กล่าวว่ามีอาหารไม่ได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร อะไรเป็นอาหารของมนสิการโดยไม่แยบคายควรตอบว่าการไม่มีศรัทธา การไม่มีศรัทธาไม่มีความเชื่อเลื่อมใสในกรรมผลของกรรม ไม่เชื่อเลื่อมใสในคำสอนในความตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาค มันก็คิดไม่เป็นคิดไม่ถูกพิจารณาไม่ถูก แม้การ ไม่มีศรัทธา เราก็กล่าวว่ามีอาหารไม่ได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร อะไรเป็นอาหารของการไม่มีศรัทธา ควรตอบว่าการไม่ได้ฟังพระสัทธรรม การไม่ได้ฟังพระสัทธรรม ความเป็นจริงคำสั่งสอนที่พระองค์ตรัสไว้ แม้การไม่ได้ฟังพระสัทธรรมเราก็กล่าวว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร อะไรเป็นอาหารของการไม่ได้ฟังพระสัทธรรม ควรตอบว่าการไม่ได้คบสัตบุรุษ คือไม่ได้ลบไม่คบคนดีคนมีศีลไม่ธรรม ไปคบ อสัตบุรุษ คนไม่ดีมันก็พาไปในทางไม่ดีไปฟังในสิ่งไม่ดี ดังนั้นพระองค์จึงตรัสว่าการไม่คบสัตบุรุษที่บริบูรณ์ย่อมยังให้การไม่ได้ฟังธรรมบริบูรณ์ การไม่ได้ฟังธรรมที่บริบูรณ์ย่อมยังให้การไม่มีศรัทธาบริบูรณ์ การไม่มีศรัทธาที่บริบูรณ์ย่อมยังให้ มนสิการโดยไม่แยบคายบริบูรณ์ มนสิการโดยไม่แยบคายบริบูรณ์ย่อมยังให้การไม่มีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์ การไม่มีสติสัมปชัญญะที่บริบูรณ์ย่อมทำให้การไม่สำรวมอินทรีย์บริบูรณ์ การไม่สำรวมอินทรีย์ที่บริบูรณ์ย่อมทำให้ ทุจริตสามบริบูรณ์ ทุจริตสามที่บริบูรณ์ย่อมทำให้ นิวรณ์ห้าบริบูรณ์ นิวรณ์ห้าที่บริบูรณ์ย่อมทำให้ อวิชชาบริบูรณ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อวิชชามีอาหารอย่างนี้บริบูรณ์ได้อย่างนี้ อาหารก็คือตัวเหตุตัวปัจจัยตัวนำให้ผลเกิด ตรัสว่าอุปมาเหมือนฝนที่ตกบนยอดเขาเมื่อตกหนักเข้าหนักเข้า น้ำย่อมไหลลงสู่ที่ลุ่ม เมื่อน้ำไหลลงสู่ที่ลุ่มก็ทำให้ซอกเขา ห้วยลำธารเต็มเปี่ยม ซอกเขาห้วยลำธารเต็มเปี่ยมแล้วก็ย่อมทำให้หนองเต็ม เมื่อหนองเต็มแล้วก็ทำให้ บึงเต็ม เมื่อบึงเต็มแล้วก็ทำให้ แม่น้ำน้อยเต็ม เมื่อแม่น้ำน้อยเต็มแล้วก็ทำให้ แม่น้ำใหญ่เต็ม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อแม่น้ำใหญ่เต็มแล้วก็ทำให้ มหาสมุทรสาครเต็ม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายมหาสมุทรสาคร มีอาหารอย่างนี้เต็มเปี่ยมได้อย่างนี้ นั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีเหตุมีปัจจัยเกี่ยวข้องกันมา แล้วพระองค์ก็ได้แสดงธรรมที่ตรงกันข้ามกับ อวิชชา ก็คือ วิชาและวิมุตติ วิชาก็เป็นความรู้ความรู้แจ้งเห็นจริง หรือว่ารู้ใน อริยสัจจะเนี่ย วิมุตติเป็นความหลุดพ้น จากอาสวะกิเลส พระองค์ตรัสว่า แม้วิชาและวิมุตติเราก็กล่าวว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร อะไรเป็นอาหารของวิชาและวิมุตติ ควรตอบว่า โพชฌงค์เจ็ด โพชฌงค์เจ็ดคือองค์แห่งความตรัสรู้เจ็ดประการ สัมมา สติสัมโพชฌงค์ ความระลึกเนี่ยต้องระลึกรู้อยู่ในรูปในนามที่ปรากฏ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์สอดส่องพิจารณาในธรรม ปีติสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ความเพียรปีติสัมโพชฌงค์ความอิ่มเอิบใจ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ความสงบใจ สมาธิสัมโพชฌงค์ความตั้งมั่นของจิต อุเบกขาสัมโพชฌงค์ความ วางเฉยคือเป็นกลางสม่ำเสมอ เนี่ยก็ต้องมีโพชฌงค์ แม้โพชฌงค์เจ็ดนี้พระองค์ก็ตรัสว่า แม้โพชฌงค์เราก็กล่าวว่ามีอาหารมิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร อะไรเป็นอาหารของโพชฌงค์ ควรตอบว่า สติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่ก็คือสติ ที่ระลึกรู้อยู่ในกายเนืองๆตามดูรู้เท่าทันเวทนาในเวทนาอยู่เนืองๆตามดูรู้เท่าทันจิตในจิตอยู่เนืองๆตามรู้เท่าทันธรรมในธรรมอยู่เนืองๆด้วยความเพียรด้วยสติด้วยสัมปชัญญะ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียพินาศ เนี่ยเป็นทางสายเอกเป็นทางที่เป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์เพื่อความ ดับทุกข์และโทมนัสก้าวล่วง ความโศกความรำไรรำพันเพื่อทำนิพพาน ให้แจ้งเพื่อบรรลุธรรมที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้น ต้องเจริญสติปัฏฐานสี่ อยู่เสมอ กายก็คืออะไรกายก็คือลมหายใจเข้าออกกายคืออิริยาบถใหญ่ยืนเดินนั่งนอนกายคืออิริยาบถย่อยคู่เหยียดเคลื่อนไหวเป็นต้น กายคืออาการ32มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกไม่พิจารณาเห็นเป็นของปฏิกูล กายคือธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟกายคือซากศพทั้ง9ชนิด เราเอามาพิจารณา ก็ไม่ใช่ว่าต้องทำทั้งหมดพระองค์ก็แสดงเพื่อให้เป็นข้อเลือกทำ ถนัดดูลมหายใจก็ตามดูลมหายใจถนัดพิจารณาอิริยาบถก็พิจารณาอิริยาบถ หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้เนี่ยเพื่อให้จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ และเพื่อจะได้ระลึกรู้เข้าไปถึงตัวสภาวะรูปนามให้เห็นตามความเป็นจริงเกิดขึ้น นอกจากนี้สติจะต้องตามดูรู้เท่าทันเวทนาในเวทนา สบายก็ให้รู้ไม่สบายก็ให้รู้เฉยๆก็ให้รู้ สติจะต้องตามระลึกรู้จิตในจิตอยู่เสมอ เนี่ยคอยดูซิว่าอ่านใจตัวเองด้วยขณะนี้จิตเราเป็นยังไง จิตมีราคะหรือจิตปราศจากราคะ จิตมีโทสะหรือปราศจากโทสะ พิจารณาในขณะนี้เวลาพิจารณาจิตแต่ละครั้งก็พิจารณาในขณะนั้น